<laughs> อดีต beta tester งั้นเหรอ
อ๋อ
อย่าเอาฉันคนนี้ไปรวมกับพวกอ่อนหัดแบบนั้นได้ไหม อย่าเข้าใจผิดไป เธอตรงนั้นก็แค่ทำตามคำสั่งฉันเท่านั้น เป็นแค่มือใหม่ธรรมดา หนึ่งพันคนที่ถูกเลือกมาเป็น beta tester เอส เอ โอ น่ะ ส่วนมากเป็นมือใหม่ ไม่รู้แม้แต่วิธี up level เลย พวกนายตอนนี้ยังเก่งกว่าซะอีก
ว่าว่าไงนะ
แต่ว่าฉันไม่เหมือนพวกนั้นหรอกนะ ฉันก็ไปถึงชั้นที่ไม่เคยมีใครขึ้นไปได้ตอนช่วง beta test ที่รู้ skill ดาบของบอส นั่นก็เพราะสู้กับ monster ที่ฉันบนบนมาเยอะยังไงล่ะ อย่างอื่นที่รู้ยังมีอีกเพียบ จนไม่ต้องพึ่งคนขายข้อมูลเลยแหละ
เออ อะไรเนี่ยแกนะ แบบนี้ มันไม่ใช่แค่ beta tester แล้วนี่มันโกงชัดๆ